ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุคนเนาะ เลขล่างนะครับก็ได้ลงไปให้แล้วละเลขบนก็ลงให้แล้วนะทีนี้ เลขล่างนะครับ เด่นที่สุดก็คือเลข1รองเลข5นะ เด่นที่สุดเลข1รองเลข5นะครับ5กับ1เด่นสุด ผมจับไว้เลขไว้แค่1858นะ19อันนี้จับ ไว้ให้ ขอตัดตัวนี้ออกนะ ตัด59นะครับ บางท่านก็ชอบนะชอบก็ซื้อไว้นะครับแต่สำหรับผมให้ดับแต้ม4นะครับเลขล่างดับแต้ม4นะ ดับแต้มนะครับเลขล่างนี่4แต้มนี่จะออกยากมากนะครับถ้าพี่น้องมีสถิติหรือว่ามีใบตรวจมีอะไรก็ ไปพิจารณาเอานะครับ เลข4แต้มจะไม่ค่อยออกเลขล่างนะครับนะ19โอเคอยู่18 19 58นะที่ให้ไว้นะครับกะเลขโบกีหางนะ ทีนี้มา โอ้อันนี้เลขบนเนาะเลขบนกะเลขบนนี้ไม่ค่อยห่วงนะเลขบนผมลงให้เบิดตั้งแต่ 3-4 วันที่ผ่านมาแล้วล่ะนะครับได้ชุดนี้นะถ้ามันดังมันอะไรก็ว่ากันไปหรือว่า มันอ่านมันยังก็ว่ากันไปก็ว่าตามสูตรนะงวดที่แล้วก็79นะครับงวดนี้ก็ได้ตามนี้นะ เด่นก็สีเขียวนั่นแหละ นะครับ อันนี้สูตรเลขล่างเดี๋ยวจะว่า เอาเลขล่างนะครับ มาวิเคราะห์เลขล่างนะผมห่วงเลขล่าง แต่เลขบนนี่ไม่น่าห่วงหรอกนะเลขบน น่าจะติด นะครับเลขบนนี่ วันนี้ น่าจะติดอีกนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเลขบนนะแต่บ่น่าห่วงแล้วล่ะน่าจะอยู่ในนี้แหละนะ เลขล่างนี่มันชนกันจนน่ากลัว นะมันชนทุกสูตร ชนที่5กับ1นะส่วนมากนะครับ5กับ1มันชนกันหลายเกินไปทีนี้มัน มาครบล่างมันมี5กับ8นะครับ ผมเล่น58ไปตัวกันถ้าเกิดว่า5ไม่มานะน่าจะเป็น1กับ9เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ1กับ5นี่ นะครับ ว่ากันถึงหลัก10นะครับ หลัก10นี่ ที่เคยใช้มานะ10ล่างนะ10ล่างนะครับ เดี๋ยว ความน่าจะเป็น นะครับความน่าจะเป็นของ10ล่าง แต่ว่ามันหลุดนะ หลุด2งวดติดเลย หลุด2งวดติด ก็คือมันเป็นสูตร ง่ายๆนั่นแหละ เขาจะเรียกเอาคู่คี่หลัก10นะครับ ก็ให้ใช้หลักร้อยนี่แหละ หลักร้อยบนเนี่ย ถ้าหลักร้อยบนเป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อไปหลัก10ก็ต้องเป็นเลขคู่ เนี่ย ร้อยบนเป็นเลขคี่ ให้ดูอย่างนี้ พี่น้องจังสิเห็นผมบ่ได้ขีดให้นะ ตอนแรกผมมาขีดเอาตอนนี้แหละ นะครับ ถ้าหลักร้อยบนเป็นเลขคู่ หลักสิบล่างก็ต้องเป็นเลขคู่ นะ ผมยีข้านบวก แต่ หลังจากที่มันเข้ามามันมีหลุด2งวดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังเนาะ ปั๊บ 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 แบบนี้ นะ ก็คือหลักสิบล่างนะครับถ้าหลักร้อยบนเป็นเลขคู่หลักสิบล่างก็จะเป็นเลขคู่นะครับเนี่ย สังเกตนะ แต่เลขคู่มันเป็นตัวไหนก็ว่ากันปั๊บได้เลข2ออก4เห็นไหม4ออก6 9 5 1ออก1 4 9ออก9 1ได้0ยังมาออก8 5นะนี่แล้วมันมาหลุด2วันนี้นะครับ ได้7มันออก8ได้5มันออก6เห็นไหม จากเลขคี่มันกลายเป็นคู่จากคี่กลายเป็นคู่วันนี้ได้เลข9นะครับ เลขคู่นี่มา3งวดติดนะ8 8 6นะครับ เลขคู่หลักสิบมา3งวดติดแล้วนะครับ วันนี้ หลักร้อยบนก็คือเลข9นะมันจะเป็นเลข คี่ได้ไหมงวดนี้นะครับ หลักสิบนี่ ถ้าหลักสิบ เป็นเลขคี่นะครับ ผมเขียนเส้นนี้นะถ้า10ล่าง เป็นเลขคี่ก็คือ1 3 5 7 9นะครับ1 3 5 7ถ้าเป็นเลขคี่นะก็คือ1 3 5 7 9ตายตัวทีนี้ ว่าตามเลขดับ3ดับ7ดับนะ เหลืออยู่3ตัว159นะครับซึ่ง159มันก็ นี่ละ เนี่ย1กับ5เนี่ยมันอยู่นี่อยู่แล้ว มันไม่มีเหตุผลอื่นที่จะออกจาก1กับ5นะครับ นะ มันก็เป็นสูตรนั่นแหละสูตรก็คือสูตรนะ ทีนี้ <coughs> ได้159เนาะแต่เลข9เราไม่ มันบ่ได้เด่นอยู่ในสูตรนะมันไม่มีเลข9เด่นในสูตร แล้วก็พี่น้องถามว่าไอ้8กับ9เอามาจากไหนเลข9กับเลข2เอามาจากไหนเลข9กับเลข2ผมบอกตรงๆ ผมตัดมาจากเลขดับนะ ผมตัดมาจากเลขดับ หลักหน่วยถ้าดับผมอยู่นะ หน่วย เหลือ2 8 9หลักหน่วยนะครับถ้าดับผมเอาอยู่นะเหลือ2 8 9หลักหน่วยนะครับ ผมตัดจากเลขดับคือ เลขดับเลขเด่นเนี่ยมันก็ไม่มีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าจาก0ถึง9เนี่ยเขาใส่ทุกตัวการที่จะดับจะเด่นก็คือคนเรามาสมมุติหรือว่ามาคำนวณขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองนะส่วนมากนะครับก็ คำนวณเลขเด่นกันนะครับบางเจ้าก็คำนวณเลขดับแต่ดับนี่ไม่ค่อยนิยมเพราะอะไรเพราะว่า พี่น้องทำใจไม่เป็นกลางนะถ้าทำใจให้เป็นกลางนะครับมีกลางวันต้องมีกลางคืนมีผู้หญิงก็มีผู้ชายนะ พระอาทิตย์ก็มีขึ้นก็ต้องมีลง มีเลขเด่นก็ต้องมีเลขดับแต่ส่วนมากจะหาเลขเด่นกันนะครับ หาเลขเด่นกันเด่นก็มาจากไหนเด่นก็เอานู่นบวกนี่เอานี่บวกนั่นนั่นแหละ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเด่นไม่มานี่พี่น้องจะไม่เสียดายไม่โมโหนะแต่ถ้าเกิดว่าผมบอกว่า8ดับ8มาอย่างเงี้ย โอ้ไหนบอก8ดับไงอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับก็ผมก็ไม่ได้ว่าเนี่ยอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังเอา จากพี่น้องไปดูหลายๆอาจารย์หลายอ้าวไหนบอกเด่นเด่นนักเด่นนะเอาเด่นไม่มาพี่น้องก็เฉยไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าเลขดับแล้วดับมาเนี่ย โอ้โหไหนบอกว่าดับไงดับตัวนี้ตัวนี้มาได้ยังไงนะประมาณนั้นนะครับก็เลยส่วนใหญ่อาจารย์ส่วนใหญ่ก็เลยไม่นิยมเรียกดับกันนะ อันนี้นะครับหลักหน่วยนี่ผมบอกตรงๆผมมาจากเลขดับ นะตัดแล้วเหลือ289นะถ้ามันเดินต่อก็พี่น้องจะเหลือเลขน้อยชุดนะ เลขน้อยชุดทีนี้ หลัก10ก็ตามที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ159นะ3ติดดับ7ติดดับก็เหลือ159เพราะนั้น นะครับ ถ้ามันเป็นเลขคี่นะ <coughs> แต่ไอ้คู่คี่นี้เราก็เอาไว้แค่เสริม นะครับนะ มันก็เห็นเห็นนั่นแหละมันก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับไม่เห็นเห็นก็ไม่ได้บวกอะไรก็คือถ้าเกิดหลักร้อยเป็นคู่ ร้อยบนเป็นคู่10ล่างมันก็ต้องเป็นเลขคู่นะ ประมาณนี้แต่มันก็หลุดมา2งวด นี่ว่า2งวดที่มัน เนี่ย2งวดมันหลุดไปแล้วเนี่ยได้7ออก8ได้5ออก6อย่างเงี้ยงวดนี้ได้9ออก0หรือเปล่าถ้าเป็นเลขคู่ <laughs> นะ หลุด2งวดนะครับแล้วทีนี้หลัก10นี่มันเป็น8 8 8 6มาแล้วเนี่ยมันเป็นเลขคู่มา3งวดงวดนี้จะเป็นเลขคี่ได้ไหมนะถ้าเป็นเลขคี่ก็ตามที่1159นั่นแหละ เดี๋ยว สังเกตอีก โอเค เดี๋ยวผมสังเกตอีกตัวหนึ่งนะอันนี้เราได้ หลัก10ไปแล้วเนาะหลัก10เป็นเลขคู่ นะครับ หลักหน่วยนะหลักหน่วยผมก็สังเกตเอาจากนี้ อันนี้หลักหน่วยเด้อ เนี่ย หลัก10มันเป็นคู่แล้วหลักหน่วยให้ดูที่หลักหมื่นถ้าหลักหมื่นเป็นเลขคู่ หลักหน่วยก็ต้องเป็นเลขคู่นะครับเนี่ย ได้2อันนี้ได้8นะออก6ได้2ออก6มันเป็นเลขคู่เหมือนกันนะครับ งวดต่อไปอันนี้ได้2ออก4หลักหมื่นเป็นเลข2อีกเหมือนกัน นะมันออก4 4เป็นเลขคู่นะครับ <coughs> แล้วก็ อันนี้หลักร้อยเป็นเลขคู่มันออกเลข6หลักหมื่นเป็นเลขคี่มันออกเลข3เนี่ย นะมันจะบังเอิญหรือยังไงก็ไม่รู้ หลัก10ด้วยเลข9คือเลข1 9ก็คือเลขคี่นะครับ หมื่นเป็นเลขคู่นะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ได้3เป็นเลขคี่ก็มาเลขคี่ได้4เป็นเลขคู่ก็มาเลขคู่นะ อันนี้เป็นแบบคู่คี่นะครับ แบบคู่คี่แล้ววันนี้ หลักร้อยคือเลข9นะครับหลักหมื่นคือเลข5ได้เลขคี่กับเลขคี่มันออก91นะ ออก91ต่อไปนะครับ หลักร้อยเป็นเลขคู่มันออกเลข8หลักหน่วยเป็นเลขคี่มันออกเลข5เห็นไหม นะครับ นี่ตัวนี้ มันผิดยังไงเนี่ยไอ้งวดตัวเนี้ย7มันกลายเป็น8มันเพิ่มไป1แต้มนะครับ หลักหน่วย เลขคี่มันก็ออกเลข9นะ งวดที่ผ่านมานะสลับกัน นะมันสลับกันก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นเลขคี่แต่มันออกคู่นะคี่มันดันออกคู่อันนี้คู่ดันออกคี่ ก็คือ ความพิเศษของมันอีก คิดอีกแบบหนึ่งนะครับเลขมันจะไม่ออกคี่คี่หรือว่าคู่คู่แค่นั้นเองนะไอเลขคี่คู่คี่คู่นี่ก็นะ อย่างอันนี้มันเป็นเลขคี่ก็จริงแต่มันออกคู่อันนี้ได้เลขคู่มันออกคี่ก็คือเลขจะไม่ออก2 4 4 6 6 6 8 8อะไรพวกนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดมันเป็นไปได้ยากนะครับอันนี้ก็คือ จุดสังเกตนะ มันเป็นจุดสังเกตนะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับเนี่ยมันได้เลขคี่ตัวหนึ่งเลขคู่ตัวหนึ่ง นะ ถ้าเกิดว่านะครับหลัก10กลับมาเดินเป็นเลข คี่นะ ถ้าเกิดว่า10กลับมาเดินเป็นเลขคี่ก็ นี่แหละตัวนี้15159นะถ้าเกิดหลัก10มาเป็นเลขคี่แล้วหลักหน่วยเราเป็นเลขคู่ เนี่ย เลขคู่ก็คือเลข8กับเลข2นะครับที่เหลือเนี่ย8กับ2นะซึ่งมันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่มันจะออกนอกเหนือจากนี้นะแต่พี่น้องก็อย่าไปมั่นใจมากนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่เลขผมว่างแค่เลข6ตัวนี้ผมก็ว่า มันเสี่ยงมากนะแต่ถ้าว่างหลายสูตรหลายมีนะตัวเลขนี่ มันมีอีกนะครับเดี๋ยวผมตัด ดับหลัก10ก่อน นะ ก็ตามที่ผมบอกนะจะ ตัดหลัก10ดูมันจะเหลือเลขกี่ตัวมันจะเหลือเลข159ไหม นะครับ ถ้าเหลือตัวใดตัวหนึ่งก็เน้นไปที่ตัวนั้นแต่ที่แน่ๆก็เลขพวกนี้แหละตัด59ออกเพราะว่า59 4แต้ม เลข4แต้มนี่จะออกยากมากนะครับทั้งบนทั้งล่างเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อ12กับ52เนี่ยไม่ต้องกลับก็ได้นะครับ12 52เนี่ย เลข2เนี่ยจะไม่มาหลัก10บนหลัก10ล่างนะครับเลข2จะไม่มานะครับหลัก10บนหลัก10ล่างทุกงวด นะ ทุกงวด เลข2ไม่มาหลัก10บนหลัก10ล่างนะครับทุกงวดนะ ไม่ต้องกลับนะครับ ฟังจำไว้ดีๆนะครับ แต้ม ดับทั้งบนทั้งล่างก็คือดับแต้ม4นะครับแล้วก็เลข2จะไม่มาหลัก10บนและหลัก10ล่างทุกงวด นะก็ หลายงวดเหมือนกันนะครับประมาณปีหนึ่ง2ปีมั้งนะหลัก2หลัก10นะครับ 2หลักสิบบนไม่มา2หลักสิบล่างไม่มาประมาณปี2ปีแล้วล่ะนะแล้วก็เลขแต้ม4นี่ก็ ไม่มา บนนะ ถ้าจับได้แต้ม4นี้จะไม่มาบนไม่มาล่างนะครับเพราะนั้นแต้ม4บนแต้ม4ล่างนี่ตัดทิ้งได้เลยนะครับ นะ จากสถิติก็2ปีปี2ปีนั่นแหละ นะครับ2ปีมีจากงวดก็ว่ากันไปอันนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกร็ดความรู้มากกว่านะช่องของผมเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะผมขี้เกียจบวกตัวเลขก็ตามนี้นะให้พี่น้องไปตัดสินใจลองเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะครับ จานไปติดดับสายแข็งด้วยว่าเลขตัวนู้นเลขตัวนี้ นะถ้าเกิดว่าผมตัด หลักสิบแล้วนะเลขที่ไม่น่าจะมาหลักสิบนะผมจะ อามาลองมาดูแต่ที่แน่ๆนี่มันก็ยังเลขชุดนี้ก็คงเดิมไว้นะครับตัดตัวนี้ออกก็เหลือเลขแค่5ชุดนะครับ แล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นคี่คี่ซะคี่คี่นี่ เป็นเลขคี่คี่ เลขคี่คี่คือ91ออกไปแล้วเนาะ ก็โดนคือกัน นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็โอเคนะคลิปนี้ก็เอา มาฝากกันเดี๋ยวผมตัด 10แล้วค่อยมาลงอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีเลขชนกับเลขชุดนี้ไหมแต่เลข8คิดว่าน่าจะอยู่นี้หลักหน่วยนะ ถ้า8 <coughs> ถ้า8ไม่มาหลักหน่วยก็ค่อยว่ากัน นะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ